สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาดูเหรียญ ยี่สิบ บาท กาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี รัชกาลที่ เก้า นะครับ เหรียญ ยี่สิบ บาท กาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ จะมีด้วยกัน สอง แบบนะครับ ก็คือแบบที่มีอุณาโลม และแบบที่ไม่มีอุณาโลมนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆดูคลิปให้จบก่อนนะครับ เพราะว่า สองแบบนี้ราคาซื้อขายจะต่างกันด้วยนะครับ ก็คือแบบที่มีอุณาโลมจะมีราคาที่ ไม่แพง ส่วนแบบที่ไม่มีอุณาโลมจะมีราคาที่แพงกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆดูคลิปจบแล้ว จะได้กลับไปดูเหรียญของท่านเองนะครับ ว่าเหรียญของท่านเป็นแบบไหนนะครับ ไปดู ทำความรู้จักเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญ ยี่สิบ บาท เป็นเหรียญแบบนิกเกิลนะครับ วาระที่ สิบห้า นะครับ เหรียญกระสาบเป็นโลหะสีขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์ตรงนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ขุย ภายในขอบเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทรธิราช บรมราชบพิตร เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า โดยมีลายกนกคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง ด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญมีตราสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ด้านซ้ายมีข้อความว่า เก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย เบื้องบนมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก เบื้องล่างมีข้อความว่า ยี่สิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการผลิตถึง ห้าล้านหนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกทุกท่านให้ทราบก่อนนะครับ ไม่มีการนำออกมาใช้จับจ่ายใช้สอยใน ตลาดหรือในชีวิตประจำวันหรือในการใช้หมุนเวียนนะครับ ในสมัยนั้นถ้าท่านอยากจะได้ท่านต้องไปแลกที่กองกษาปณ์ เพื่อที่จะเก็บเอามาสะสมนะครับ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ อ่า ขอแนะนำเลยนะครับ เหรียญนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะครับ ก็คือบล็อกที่มีอุณาโลมและบล็อกที่ไม่มีอุณาโลมเหมือนที่ผมแจ้งไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับ มาดูบล็อกที่มีอุณาโลมก่อนนะครับ ก็จะอยู่ในตาสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีตรงกลางตรงนี้นะครับ จะมีอุณาโลมอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ส่วนบล็อกที่ไม่มีอุณาโลมนะครับ ตรงกลางของตาสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จะไม่มีอุณาโลมอยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับเหรียญที่มีอุณาโลมนี้นะครับ ราคาซื้อขายปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญที่ไม่มีอุณาโลม ราคาซื้อขายปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตเหรียญของตัวเองดูนะครับ ลองดูว่าเหรียญของท่านมีอุณาโลมหรือไม่มีอุณาโลมนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญที่ไม่มีอุณาโลม ไม่มีจำนวนการผลิตที่แน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่มีใครบอกได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่มีการคาดการณ์ว่าเหรียญที่ไม่มีอุณาโลมจะมีจำนวนที่น้อยกว่าเหรียญที่มีอุณาโลมเยอะนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าถ้าผมมีข่าวสารเรื่องเหรียญกษาปณ์รุ่นไหนปีไหนกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ